ถึงเรื่องหัวใจบ้างกับน้องวาวาตรงนี้เป็นยังไง
เออก็ก็ก็คุยปกติครับคุยปกติเหมือนเดิมครับ
ความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นจากเดิมไหมฮะ
เอออันนี้คือก็ ยัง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 คงคงที่เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
คือน้องเขาบอกว่าเอ๊ะพี่จีบหรือเปล่าจีบไหมไม่จีบมั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเราไม่ชัดเจนกับเขาเองหรือเปล่า
เออคือต่างคนต่างไม่จีบดีกว่าคือก็คุยคือเราสนิทสนิทโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าเรามีอะไรเราคุยกันตลอดนะครับ
สนิทที่ว่านี่คือเป็นพี่น้องหรือว่าสามารถที่จะไปพัฒนาเป็น
เออเป็นพี่น้องกันครับเป็นพี่น้องกันใช่เป็นพี่น้องกันแต่ว่าเรื่องพัฒนาคือมันมันคือเรื่องอนาคตเราไม่เรายังยังพูดไม่ได้อยู่แล้ว
พอพูดถึงเราดูเขินๆ
อะไรนะ
พูดถึงน้องแล้วดูเขิน
<laughs> มันก็เป็นธรรมดาแหละฮะมันก็แบบมันต้องรอดูอนาคตมากกว่าครับ
จริงๆหลายคนยังอยากรู้ว่าตกลงพี่เพชรจีบน้องจริงหรือเปล่าครับตอนนี้
เออไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบไม่ได้จีบเพราะว่าไม่ได้จีบเลยเพราะว่าคือ มันไม่เชิงจีบหรอกมันเหมือนกับเราสนิทกันแล้วเราคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นพี่น้องที่ดูแลกันไป
ใช่ดูแลกันทุกเรื่อง เออสนิทสนิทถือว่าสนิทที่สุดในห้าสาว ใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นว่าเราร่วมงานกับน้อง
ใช่ใช่ครับคือคือค่อนข้างที่จะออกอีเวนต์บ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสนิทกัน
บ่อยหรือเปล่า อย่างนี้โอกาสพัฒนาแบบว่าหลายคนก็ลุ้นเออ
ครับก็ต้องรอดูครับเวลาเป็นเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ใช่ครับ
ซัมเมอร์นี้พี่เพชรจะมีโอกาสได้ อวดหุ่นถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยให้เป็น
เออยังยังครับยังครับช่วงนี้ยังช่วงนี้เก็บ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 ร่างไว้ก่อนครับครับผมเก็บยังครับ
<laughs> แสดงว่ายังไม่มั่นใจ
ใช่ครับ
มีติดต่อเข้ามาบ้างยังครับตอนนี้
เออก็มีบ้างครับมีบ้างครับแต่ว่ายัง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 เพราะว่าช่วงนี้หุ่นเรายังไม่ firm เท่าไหร่
ไม่ได้เกี่ยวว่าผู้ใหญ่เบรกหรือว่าอะไร
ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวครับ
โอเคนะเดี๋ยวนะ
อยู่ที่ตัวเรา โอเคครับ